ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้เนาะค่ะ คนก็กำลังทยอยมาค่ะ
มื้ออื่นมาแต่เช้าเด้อ
เดี๋ยวแอดจะพาไปถามนะคะ อ่าตัวเลขแนวทางเพิ่นได้มาบ่เนาะค่ะ
เขียนชื่อไปดูทานน้ำเท่าใด เพราะว่า น้ำคนย้ายนะที่ถือข้าวเนี่ยย้ายโคราช ได้ว่าแม่นสามสี่ร้อยใบบ่ลอตเตอรี่
โอ้โหถ้าว่าได้แอนพ่อพากันซื้อปลาทูปลากระป๋องซื่อๆดอก
อืม
แต่ว่า
วันนี้แล้วเราสิได้หลาย
แต่จะมาทำบุญน้ำปู
เฮาต้องว่าความจริงเด้อปู่เพิ่นมักคำจริงอยู่เด้ บัดที่เพราะว่าถูกแล้วบอกเพิ่นเลย อย่าปิดอย่าบังเพิ่นเพิ่นฮู้เบิดแต่ว่าคันถูกเท่านี้เด้อบอกเว้าสู่เพิ่นฟังก็มาทานมาอีพอเด้อ เพราะว่าเพิ่นมักคนซื่อ
แม่นตัวเพิ่นบ่ได้ดอก
คันตัวบ่ได้เด้ฮู้จักเบิดถามโลดนี่ถามเลย
ค่ะ ตัวบ่ได้แล้วเพิ่นเป็นเทพเนาะ
อ่า
เพิ่น
สูถือได้หลายสูก็มาตัวกู มันฮู้จัก
<laughs>
บ่ตัวดอก
บอกบอกคำบอกไปบอกเพิ่นนะ
จ้า
ต้องบอกเพิ่นตาได้เท่านี้เด้ออีพอได้มาท่านนะอีพอแล้วสร้างหยังก็เฮาก็อันไล่ไล่เงินใส่ในเด้อเงินเท่าใดเงินเท่าใดเขียน
มามาปูผาแดงมามื้ออื่น มาฟ้อนน้ำเพิ่นเด้อค่อยสิได้หลาย ปี
เงินต้องมา
<laughs> คันผู้ใดบ่ฟ้อนอันก็ได้น้อยว่าซั่นได้อยู่แห่งได้น้อย
ฟ้อนบ่ต้องจง
ค่อยกินค่อยทานไป
จ้า
อันนี้เอาแล้วเนาะพอแล้วเนาะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อันนี้ค่อยกินค่อยทานไปเนาะ
เออแม่
ได้หลายก็ทานหลายไป
เออ
ค่ะค่ะเอาตาม
ไปเลยครับ
ถือว่าเป็น
กำลัง
ละบา
ของ
เฮาละ
ทละบาทอาจารย์
ธรรมชาติ
ตามกำลังศรัทธา นะคะ อ๋อ ลงซื้อโลดเด้อค่ะ
ซื้อหลายมันบ่ถึงเฮากับเมียคือกันนะ
จ้า
คือหลายบ่ถูก
ถูกแต่โตเบาเนาะ
มันบ่ทันได้ถึงดวงเฮาครับ
อ่าแม่น
ดวงเฮาบ่ได้ฮอด
บ่ถูกโตหนัก
ฮอดบ่ลุยสำหรับซุ่มขัง
ครับ <laughs>
ถ้าว่าก็ ซื้อมักซื้อเนาะ
ครับ
ค่ะเอามันมักเนาะมันมัก
มันเศร้าว่าได้
มันเป็นประเพณีแล้วล่ะ
เลือกตั้งมาแล้วจังค่อยมาแม่นบ่ค่ะ
หลาย
ค่ะ
แต่ว่าเขาเจ้าพันมานะ
มื้อนี้เป็นมื้อเลือกตั้งสจไปใส่สิทธิ์สกอน
อยู่กับดวงของความ จังจังหวะที่ได้จังหวะที่บ่ทันได้
เป็นมีเจ้าเป็นมีเจ้ามือไว้หลายกับปานนั้นนั่นเอง
มันก็เป็นช่วงเป็นย่ามอยู่
จ้ามื้ออื่นปูผาแดงเพิ่นสิมาล่ำ
จังหวะมืออื่นมา มืออื่นพอไงสิมามืออื่น ปู ปูผาแดงก็สิมา
อย่ามาก่อน
มาฟ้อนมาฟ้อน บัดนี้เฮายังสิม่วนปีใหม่คันเฮาได้
แม่นอยู่
ยินบ่ แต่ว่ามีมีข่าวข่าวว่าสิพักกันอยู่ดิ
ใส่
เฮ็ดแล้วแล้วเสียวไอ้นั่นมาว่าซั่นเสียวอีหอม
เต้
เฮ็ดเฮ็ดงานแล้วแล้วเสียวอี
โอ้สลองศาลานี่บ่
ฉลองศาลา
สลองศาลา
แต่ว่ามาฟังนี่ก่อนมาฟังไอ้ตอนเนี่ย ไว้ๆนี่นะเดือนหน้าเนี่ย
เต้ เต้
ที่ในบ้านหอมเพื่อน
อืม
เสี่ยวหอมมาก่อนหมู่
อยากฟังอยู่
จ้างหกเจ็ดหมื่นพุ่นน่ะ
ปูเพิ่นคือมักส
บาดนี้ได้ยินคุยกันแล้วว่าเสี่ยวอีหอมมาเพื่อน
ค่ะ
ในไว้นี่ล่ะแต่ว่าเฮ็ดแล้วแล้วกันเพื่อน
ผู้ อ่าผู้ใดเป็นเจ้าภาพ
กเจ้าภาพคืออยู่นี่ล่ะ
โอ้เจ้าภาพร่วมกันนี่ละเนาะ พี่น้องไทยเฮ้านี่ละ
มาซอยกันมาฟังน้ำกันมาเป็นแต่ซอยซื่อ
เป็นเจ้าภาพน้ำกันซอยกัน ค่ะ มามวนน้ำกัน
แต่ว่า เพิ่นเฮ็ดได้แล้ว ได้คุยกันอยู่กับพญายสมภารเสี่ยวมาไปปูฟังมัน
อื ม ค่ะ
ต่างหาก
สลองซาร่าพร้อมเนาะพ่อ
แม่น บ่ได้เด้คันเพิ่นไว้บอกเนาะ
อยากฟังอยู่พ่อ อันปูเพิ่นคือมัก
ต้องมาฟังเด้อ
ปูเพิ่นคืออยากฟังแถ่สันดอก
บัดนี้เนี่ยเนี่ยมาฟัง
ที่ละวัดหอมจันทน์นี่
มาฟังก่อนเพิ่นสิมาแล้วนี่สิมาบ้านเฮือตะไบ
เมื่อใดเมื่อใดจ้ะ
ว่าวันที่สิบสี่เดือนเดือนอีหยังเดือนหน้านี่ละ
โอ้สิบสี่มกรา
ปีใหม่
โอ
เอิ้นต้องมา
้
จ้าเด้อมื้ออื่นจะมาเบิ่งเพิ่นฟ้อนอยู่ดอกพอล้อม
อืม พออยู่ได้
อย่าเบิ่งซื่อๆที่ฟ้อนน้ำ
มาตัวบ่มา
ฟ้อนบ่เป็นตัวแม่
<laughs> อย่าเบิ่งซื่อๆ
บ่มาเสียใจแล้วมื้ออื่น
เพิ่นเพิ่นมาจักโมงจ้ะ
กาเฮาลองเข้าไปเด้อ ลองเข้าแย่ได้เอาไป เนี่ยเอาไปซื้อไป
บ่ได้ใส่ของมา
อืมเราลืมบ่เป็นหยัง
ไปเอาไป เพื่อปฏิบัติให้ มื้ออื่นต้องมา เฮามาก่อนก็ได้ เพราะว่า
จากเราสิมาฮอด
เฮาต้องมา
แต่เราสิมาฮอดเวลาใดเนาะ
เวลาใด
เราบ่กำหนดบ่ได้แต่ว่าเราเราได้อยู่พุ่นสารคามพุ่นเนาะ
เราอยู่ไกล
แม่
เที่ยวเรามาอั่นมมเที่ยงเนี่ยเนาะ
โอ้ยใส่คือว่าให้เอามาทอดไข่ต้มนี่เนี่ย
ว่า เอาใครพันมาบ่ได้แล้วจะบอกให้ ต้องมา
จะมาอยู่ดอกยา
อืม เอาแต่
ก็บอกบ่ได้
อ๋อได้ศูนย์สามเออเออเออได้ศูนย์สามจะได้ศูนย์สามโอ้โห
อืม อ๋อ ถูก
ได้สามพัน
อ๋อ ฝัน เอางวดนี้ได้ป่ะนี่
งวดนี้
งวดนี้
เนี่ยเด้แล้วบอก
โอ้
ฝันเอาฝันเท่าไหร่
ฝัน
เลข
เลขสามศูนย์
สามศูนย์สอง
สอง
งวดที่ผ่านมาเด้เนาะ
ฝันได้สามศูนย์สอง
อืม ปาดโท
งวด งวดนี้เด้งวดนี้เด้
ไปเอากระดาษมาเขียน โว้ย
อืม
อืม
อืมอืมเป็น
เอากระดาษมาเขียนไว้นะตลอด
เอาที่ดีเลยศูนย์สองอีกแล้วเนาะ
บอบอบองวดอันเลขท้ายเราได้เลขท้ายสามตัวนะงวดบางนึง
เฮ้ยบอกแกมาพี่
สามตัวท้าย
อืมถามตัวไทย
อืม
อ๋อแกได้เดี๋ยว
อืม
เอาถามถามงวดนี้ดู เขียน เขียนเจ๊ เอาถือ
เดี๋ยวเรากำลังอันนี้ให้
อืมนะ
เราบอกว่าเราเรามาไหว้ครูเราฝันเนาะค่ะ
มาได้แค่ อื ม
เราฝันได้สองตัว
เนี่ยส่วนมากจะได้น้ำมันสีเนาะ
อืม
หกศูนย์เจ็ดสองเลขท้ายสามตัว
สามตัวโอ้
โอ
ฮะนี่
้
โอ้ได้สองใบได้เลขท้าย
นี่นี่ นี่นี่นี่ เออ เอา
กลับไปฝันก่อนค่ะ
เอากลับไปฝัน
อืม วันนี้บ่ท่านฝัน รอ
รอรอรออ๋อ
รอใกล้
รอไกลเมื่อ
ฝัน เลข
อ๋อรอใกล้ๆเมื่อแล้วค่อยสิฝันเป็น
โอ้ โอ้
อืม
เลข
รอแค่
มาจะใส่บ้านใดจ้ะ โอ้บ้าน
บ้านอยู่ไสถาม ให้กลับมาว่าสันบอกแค่นั้น
ครับเราเว้าบ่ได้ครับ
แต่ว่าฝันเรามาไหว้ครู
แล้วถือ
อืมเราเลยเขียนให้นะครับ
เพิ่น
อยู่อำเภอเมืองอยู่อุดรอ๋
โอ้อำเภอเมือง อุดรอ่ะ
อ
เมื่อกี้จะออกจากบ้าน ดง
ดุงอ๋อเป็นมาตาบันดุง
อ๋อ
ให้โยภาษา ภาษาอันนั้นก็ได้อยู่
เราเขียนเก่งอยู่
พรุ่งนี้จะ
<laughs> ลูกภาษากันอยู่
ทำงาน โอ
อ๋อเฮ็ดงานอยู่อุดร
้ โอ้ค่ะ
อ๋อ
ขอบคุณนะ
ฝันมาบอกนะเด้อ
อ่า
อืมอืมอืม
เอาจ้าจ้า
อ่ะ
ถ้าบอกว่าทานเราฝันเราสิมาบอกนะคะ
อืม วัน
วันที่ยี่สิบเก้าเราจะมาบอก
ยี่สิบเก้า จะมาอีก วันที่ยี่สิบเก้าจะมาอีก โอเคค่ะ
โอเค
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณนะคะเดินทางปลอดภัยนะค
ครับ
อ่า
ะ
ครับ
เดินทางปลอดภัย โอ้เราโชคดีนะคะ ถูก
ถูกเลขท้ายศูนย์เจ็ดสองสองใบ
รถ สองใบ
และการเลขท้ายศูนย์สามเพราะว่าเราฝันได้ศูนย์สามสองเอ้ยสามศูนย์สองเนาะ
ค่ะ อืม
วันนี้เราแล้วก็ได้ศูนย์เจ็ดสองน้ำแล้วก็เลยซื้อลอตเตอรี่ได้สองใบที่เราพิมพ์บอก
อืม
แล้วก็โชคดีเราก็เลยไป
ถูกทั้งสามศูนย์ เออถูกทั้งศูนย์สาม
ศูนย์สาม
ถูกทั้งรางวัลเลขท้าย
สามโต
ค่ะ รอวันที่ยี่สิบเก้าเราสิมาอีก
เราสิมาบอกเราว่าฐานเราฝันก่อน
เราจะมาอีก รอฝันก่อนนะคะ เราก็เว้าบ่ได้
เพิ่นก็เว้าบ่ได้แต่เพิ่นก็เขียนให้นะคะ
เขียนให้นะคะ เขียนถามกันเอา เราอยู่
อำเภอเมืองเราสิไปเฮ็ดงาน
อำเภอเมือง
เรามาตะบันดุง
ห้อง มาเมื่อกี้ ออกจากบ้านดง พรุ่งนี้จะไปทำงาน
วันที่ยี่สิบเก้า
วันที่ยี่สิบเก้าจะมาที่ดอนปู่ตาอีกว่าสันว่า รอให้เราฝันก่อน
อืม
ใกล้วันก่อนแล้วว่าใกล้
ฝันว่าปู่ไปบอก
แม่น
ประมาณนั้นล่ะเราฝันว่า
เอา
เพราะ
ปู่ไป
ล่อล่อสันพี่น้อง
ว่าขันสันเราบ่มาเนาะ
อืม
แนวเฮาก็ได้เว้าได้เขียนเว้ากันเอาเนาะกับเรา
แม่น อืม
เราก็ดีอยู่เราก็เว้าดีอยู่บอกบอก
ดีดี นี่ละเพิ่นแม่แบ่งปัน
เราก็เขียนบอกดีอยู่ วันที่ยี่สิบเก้าตามต่อนะคะวันที่ยี่สิบเก้า
เอารอรอวันที่ยี่สิบเก้าเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยทั้งเช่งเสามากแล้ว
เอา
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 ด้วยขวาแล้วปู
เอาเอามะพร้าวปู ขอบคุณค่ะ เอาตำมักฮุ้งบาทนี่ ตำมักฮุ้งสู้พ่อล้อมกิน
ตลาดนั้นอะ โอ้ย
ค่ะสำหรับเนาะ สำหรับ
เตี้ยมาเด้อเตี้ย
อ่า เราเว้าบ่ได้เนาะเราก็ถูก รางวัลเลขท้าย
ฮะ ว้ายกินข้าวกัน
สามตัวได้สองใบค่ะศูนย์เจ็ดสองว่าสัน แล้วก็เราก็ถูก
หยังวะ
ศูนย์สามเลขบนอีก นะคะ เอางวดนี้ก็เลยถามเล่าเนาะถามเล่าว่า
ฝันเราไป
อะได้ตัวใดฝันแล้วไปเราเลยว่าล่อไก่มือก่อน เดี๋ยวเราไปฝันก่อนวันที่ยี่สิบเก้าเราจะกลับมาดอนปูตาอีกนะคะ เอารอติดตามเด้อพี่น้องเด้อ รอติดตามน้ำเล่า ได้เขียนเว้ากันเอาเนาะถามกันเอา <laughs> เพราะว่า
ไม่ทำนี่ตัวนี้เนาะ
ค่าแอดก็ใส่ภาษาใบมือบ่เป็น
แต่เราก็เก่งอยู่ดอกเพิ่นก็เขียนให้เอาโทรศัพท์มากดให้
นะคะรอติดตามนะคะ